ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์เตือนคุณประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับการเปิดยื่นอุทธรณ์สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รีบไปแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ภายในวันนี้ก่อนที่จะโดนตัดสิทธิ์หมดโอกาสลุ้นสิทธิสวัสดิการเข้าบัตรประชาชนรอบใหม่เลยนะครับสำหรับพี่น้องคนใดที่ไปยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะรอการประกาศผลในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ หากคุณผ่านก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร และเงินจะเข้าบัตรประมาณวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ใครที่ไปยื่นอุทธรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยเนาะ สตางค์จะได้สบายใจว่าคุณเนี่ยมีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่ได้ไปยื่นอุทธรณ์วันนี้วันสุดท้าย รีบทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนตัดสิทธิ์ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้าบัตรประชาชนในปีนี้ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะ เดี๋ยวสตางค์ก็จะไปตามข่าวแล้วก็ทำคลิปมาบอกคุณเนาะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะกันนะครับ สตางค์จะได้ส่งข่าวให้คุณได้ถูกต้องถึงหน้าจอ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารการเงิน และสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ